อุปกรณ์ขึ้นรถก่อนนะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล เอาอุปกรณ์ขึ้น
โอ้ดินลงใหม่นะพี่น้องมันจะนุ่มนิดนึง
เอาตานั่นนะขึ้นดิ เอาลงก่อนเหรอ
ขึ้นอะไรจะเอาหลังคาเอาเหล็กเอาอะไรไปด้วยนะ
วันนี้เหรอ
เออ
กระติกน้ำต้องเอาไป ถ้างั้นไม่มีน้ำกิน
เราต้อง เอาขึ้นทีหลัง เอาขึ้นก่อนจะเอาหลังคาไว้ไหน
โคสบาไปแล้ว
วันนี้เอาไว้ปก ทับ บนหลังคาอีกทีนึง
ดุดไปช่วยพ่อไป เร็ว ทำไมไม่ใส่ถุงมือแล้วตา
เอาเหล็กไป เท่าที่ผมคำนวณนะประมาณ6เส้นนะท่าน เพราะว่า
ตา6 เส้นเลยเหรอ
เราต้องทำทั้งโครง ทั้งเสา มุงหลังคาเราใช้เหล็ก2เส้น นะ มุงหลังคาเราใช้เหล็ก2เส้นเหมือนที่เราไปทำน่ะ คิดดูแค่มุงหลังคาใช้เหล็ก2เส้น เฉพาะตั้งโครงขึ้นมาตั้งเสาใช้เหล็ก2เส้นตั้งเสาขึ้นมา ก็เป็น4แล้ว
ตาทำไมเราไม่ซื้อเส้นเล็กๆทำไหมเนี่ยไม่ได้เหรอ
มันมีเหล็กอยู่ก็ใช้อันที่มันมี ตั้งเสากับยกโครงเนี่ย ใช้เหล็กอยู่สี่เส้น แล้วแอ้มข้างๆ ใช้อีกประมาณสามเส้น สี่ ห้า หก เจ็ด ต้องใช้เจ็ดเส้นนู่น จริงๆ อะ เอาไปหกก่อน เผื่อมันไม่พอค่อยวิ่งมาเอา
ให้ไม่ทุ่มสระอะไรพี่น้อง
รถนั่งมุด นั่งมีหน้ามุดเบิ้มมาเบิ้มละ
เสียนำแพอนุมัติและเสียนะวะ
ทำบ้านไม่รู้จะอยู่ยังไงแล้ว
ฮะ
สี่ ห้า ทำประตูอีก ประตูอีกต้องใช้หนึ่งเส้น
ตาประตูใช้อันใหญ่นี่เหรอ
เท่าไหร่แล้ว
ห้า
สอง สาม สี่ ห้า หก เหลืออีกเส้นนึง
รถเจ้าจะไปไหวหรือเปล่า
เดี๋ยวก็ไปเอาหลังคา
ที่นู่นเหรอ
ไปเอาหลังคาตรงนู้น
ถือกล้องตามไปเหรอ
ก็คงจะเป็นอย่างนั้น มัดไว้ นี่ก็ เอาแผ่นหลังคานะท่าน ขึ้นรถ หมาไม่ได้ไปด้วยนะหมานะ ไม่ได้ให้ไปนะ
ไปนอนเฝ้าบ้านไป
ต้องเป็นหมาเฝ้าบ้าน
พี่หลงไม่ได้ตาม ไม่ได้คิดอยากตามด้วย ตาหลังคาก็ต้องมัดนะลมตีน่ะ
หลังคา อันนี้นี่น่าจะมุงข้างบนได้แต่ว่าแอมฝานี่เราอาจจะเอา แผ่น สั้นๆไปเสริม เอาไปเสริม
โอ้ยวันนี้นะให้ขึ้นโครงให้มุงให้เสร็จก่อน
นี่เอาแผ่นสั้นๆนี่ไปเสริมนะท่าน ไปเสริม เวลาเรามุงหลังคาเราเอามา ใช้เสริมกันไป พอกันนะ เผื่อมัน น่าจะเกิน
พอก่อนตา มันหนักเกินนะสงสารรถนะ
พอก่อน ให้พวก
เราไม่ได้ทำยาวมากขนาดนั้น พอแหละแล้วว่านะไม่พอเดี๋ยวค่อยมาเอา
ตัวเปลี่ยนไปเพิ่ม
เธอต้องเอาสีไปหรือเปล่า เปล่าใช่ปะ
ไป
เธอจะเอาสีไปหรือเปล่า โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ